สวัสดีครับ นี่ออกมาหาเลาะเบิ่งปลาครับ อยู่หนอง พอดีได้ออกมาหาตีเบ็ดพร้อม โอ้ โดนเติบแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง เกือบ 2 อาทิตย์แล้ว เลยพาออกมาเบิ่งครับ บรรยากาศตอนแลง ยังหาตีปลานะ คือว่ามันหนองครับ น้ำมันเล่นบก พาไปเบิ่งครับ ลองตีเบิ่ง คือบ่ ลองตีเบิ่งครับ เผื่อปลาใหญ่ออกมา อ้วนอยู่ครับ อะไรสวบเลยเหรอ บ่กัด ไปสวบอยู่ นี่ครับ รอบๆ หนอง น้ำบ่บกง่ายแล้วครับ เบิ่งขนาดฝั่งพุ้น น้ำยังบกเลย ทุกปีบกเลยเด้อครับนี่ เสียงปลา ปลาหลายออก ออกนี่สานี่ ผมพาไปเบิ่งหนองที่นี่ นี่แหละครับผม บรรยากาศตอนแลง เอ้า อีสานเฮาครับ ถ่ายพุ้นละครับ เดือนเมษาเลยนี่ได้เผาเฟียง หว่านข้าวที่นี่ หน้าแล้งพุ้นละ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว แล้วแล้ว หนองหนึ่ง ไม่ หนองนี้ยังแน่นบกอยู่ น้ำ นะครับ หนองหนึ่งแน่นบกเลย บกง่ายไปแล้ว ปลาหลายครับ หลายครับ ปลา หนูก็มีคือเก่าตัวนี้ ไม่ควรมาใส่ตัวนี้ ใส่ถุงคือเก่า หนูยังหลายไว้ นี่แหละ บรรยากาศไปเลย ใส่แต่มื้อใดแล้วนี่ ห้อยปักธงใหม่ๆ อยู่ นี่นะครับ มีสองหนอง โอ้ย บ่คือหรอกครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ซ้ำออกมาหาเล่นเบิ่ง ไฮ่เบิ่งนา ซ้ำได้ออกมาหาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ทุกมื้อสังคมนะครับ ยิ่งอยู่ยาก สังคมเศรษฐกิจประเทศไทยเฮา อยู่ยากหลาย ยิ่งทุกมื้อนี่ยิ่งมีโรคโควิดเข้ามาอีกครับ อยู่ยากหลาย อยู่ยากหลายประเทศไทยเฮา ทั้งเศรษฐกิจเนาะ ผมก็อยากให้ยึดคำที่พ่อ ร.9 เพิ่นสอนเฮาล่ะครับ ใช้เศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบพอเพียงครับ ผมจะยึดติดตัวนี้ เหมือนที่เพิ่นบอก เคยบอก เคยบอกอยู่ตลอดเนาะ เพิ่นสอน เพิ่นก็สอนเฮามาตลอดว่าการใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ต่อไปอนาคต เพิ่นก็เคยบอกอยู่เด้ครับ บอกมาตลอดว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่นก็สอนคนประเทศไทยเฮา ทั่วประเทศไทย ก็บอกว่าการใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง อย่ายึดติดกับอะไรมากมาย ท่านก็เคยบอกเคยสอนเฮามาตลอด ปวงชนชาวไทยทุกคน เคยบอกเคยสอน แต่คันคนเคยคิด คิดย้อนหลังเบิ่งเนาะ โอ้ น่าสิเชื่อพ่อเพิ่นเนาะ พ่อเพิ่นก็บอกสอนว่าการใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ในอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งใด ถ้าเฮาเชื่อเพิ่นแต่พุ้นนะครับ เชื่อเพิ่นแต่พุ้นแล้วลองมาคิดเบิ่งว่าทุกมื้อนี้ จำคำพ่อสอนไว้ครับ แม่นคักครับ บ่ฮู้ว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใด แต่กี้เฮาบ่เคยคิดกันเลยว่า มันสิมีโรคโควิด ประเทศไทยเศรษฐกิจคือสิมาเป็นแบบนี้ เฮาบ่เคยคิดไว้ล่วงหน้าเลยครับ แต่เฮามาเห็นทุกมื้อปัจจุบันนี้ ได้มองเห็นไปถึงคำที่เพิ่นเว้าอีหลีครับ เพิ่นเว้าถืกคักครับ ถืกคักครับ ถืกคัก เพิ่นจะว่า เพิ่นก็น่าเพิ่นสิฮู้แต่โดนแล้วแหละ เพิ่นก็แค่สอนเฮาชาวไทยให้ใช้เศรษฐกิจ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เห็นทุกมื้อครับ ผมเลยมาคิดว่า โอ้ คือเพิ่นว่าอีหลี คือพ่อเพิ่นสอนคัก เพิ่นไปไส ไปหาปวงชนชาวไทยในแต่ละภาคแต่ละจังหวัด เพิ่นก็สิสอนคำเดียวว่า การให้ใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ก็เรื่องทุกมื้อนี้ผมเลยมานั่งคิดเบิ่ง มันก็คือที่พ่อเพิ่นเว้าให้คัก เหมือนเพิ่นคิดไว้ล่วงหน้าแล้วครับว่า ประเทศไทยเฮามันจะมีเรื่องบ่ดีเรื่องอิหยังเลยต่างๆ เนาะ เฮาก็บ่สามารถเจาะลึกๆ ได้ ผมมาเบิ่งอ่านข่าวทุกมื้อแฮ่ง โอ้ ประเทศไทยเฮายิ่งหนักหนาครับ ทุกมื้อนี้ คนจนก็จนคือเก่าครับ คนรวยรวย ก็ต้องบอกว่าทุกมื้อนี้เฮาอย่าคิดหยังหลายครับ อยู่แบบพอเพียงพอ เหมือนที่พ่อเพิ่นสอนไว้ล่ะครับ อย่าดิ้นรนครับ อย่าดิ้นรนหลาย แต่บางสิ่งบางอย่างเฮาก็คิดไว้เทิงหัวไว้ว่า ถ้าบ่มีพ่อ ร.9 ทุกมื้อเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นเนาะ ประเทศไทยนี่ยิ่งจะแย่กว่านี้ครับ ยกไว้เทิงหัวเลยครับ พ่อ ร.9 เฮา โอ้ ค่ำแล้วครับพี่น้อง เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนครับ นี่ก็ส่ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีหยังอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่แหละ การใช้ชีวิตของจุนจ้านแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็ยาวจักหน่อย ระบายความในใจของชีวิตคนไทยคนหนึ่ง ที่มีพ่อหลวงเป็นต้นแบบ การใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เฮาอย่าคิดหลายครับ ทุกมื้อนี่ โรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งหนักอยู่ โควิด-19 เฮารักษาตัวเองครับ ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ เข้าบ้านก่อน แค่นี้แหละครับ แค่นี้ละ บ่ได้หยังจักอย่างดอกมื้อนี้